เช็ค สวัสดีครับ ทดสอบ หนึ่ง ทดสอบหนึ่ง ทดสอบ ทดสอบ ห้า สี่ สาม สอง หนึ่ง สวัสดีครับท่านผู้ชมท่านครับ วันนี้อยู่กับผมที่ร้าน ไนน์แอร์ออดิโอ นะครับ วันนี้เราก็จะมารีวิวไมโครโฟนนะครับ เป็นไมค์ wireless นะครับ ไมค์คู่นะครับ วันนี้นะครับก็จะเป็นไมค์ของค่าย Pro Eurotech นะครับ เป็นรุ่น Pro แปดแปดแปด นะครับ ก็เป็นรุ่น รองลงมาจากรุ่นที่แล้วนะครับ ก็คือ Pro เจ็ดเจ็ดเจ็ด นะครับ รุ่นนี้ก็ทำมา ลักษณะคล้ายๆกันนะครับ คล้ายๆกันแตกต่างกันแค่นิดๆหน่อยๆนะครับ เรื่อง frequency เสียงแล้วก็ความดังเสียงนะครับ จะอยู่ในสเปคที่เท่าๆกันนะครับ เท่าๆกันนะครับ แล้ว เดี๋ยวผมเบาเสียงอันนี้นิดนึงนะครับ แล้วนะครับ มีตรงไหนที่แตกต่างกันบ้างนะครับ เดี๋ยวผมจะมาให้ดูนะครับ ให้ดูกันนะครับ ในส่วนของ ด้ามไม้นะครับ ให้มาสองอันแบบนี้นะครับ รูปร่างหน้าตาก็จะเป็นประมาณนี้นะครับอ่า ท้ายจะเป็นตัดๆแบบนี้นะครับ จะเป็นพลาสติกทั้งหมดนะครับ อ่าด้ามก็จะเป็นพลาสติกทั้งหมดนะครับ อ่ายกเว้นหัวตะแกรงไม้นะครับ หัวตะแกรงไม้จะเป็นเหล็กนะครับ ส่วนตัวด้ามนี้จะเป็นพลาสติกนะครับ ในส่วนปุ่มอินฟราเรดนะครับ อินฟราเรดก็จะอยู่ตรง ตรงนี้นะครับ ใต้หน้าจอมิเตอร์นี้นะครับ ตรงบนปุ่มเปิดปิดนะครับ กดหนึ่งครั้งนะครับ กด กดทีเดียวนะครับ กดทีเดียวคือเปิดนะครับ กดแช่คือปิดนะครับ ลักษณะการเปิดปิดจะทำงานฟังก์ชันประมาณนี้นะครับ ก็หน้าจอเดี๋ยวผมเปิดให้ดู เอาตัวนี้ผมไม่ได้ใส่ฐานเนาะ หน้าจอจะไม่มีพื้นหลังเป็นสีนะครับ ไม่เหมือนกับรุ่นรุ่นรุ่นก่อนหน้านี้นะครับ รุ่น Pro เจ็ดเจ็ด นะครับ ตรงนี้ก็คือข้อแตกต่างนะครับ ในส่วนของ รางถ่านก็ทำมาให้ดีนะครับ ป้องกันถ่านกัดลายแผ่นปริ้นวงจรนะครับ ก็ถือว่าดีนะครับ ส่วนตรงนี้ก็ติดสติกเกอร์นะครับ กสทชนะครับ เป็นคลาส A นะครับ ก็มี serial รหัสอะไรอยู่ตรงนี้นะครับ ที่ผมมองนะครับ ตรงนี้จะสกรีนคำว่า low high ด้วยนะครับ แต่ว่าผมส่องดูแล้วนะครับ ผมไม่เห็นสวิตช์มันนะครับ ไม่เห็นสวิตช์มันเหมือนรุ่นพี่เขานะ มันน่าจะไม่มีนะครับ น่าจะทำมาไว้เฉยๆนะครับ ตัวนี้ อ๋อ โทษทีนะครับ ตรงนี้ยังเป็นโลหะอยู่เหมือนเดิมนะครับ ปลอกตัวนี้ปลอกสวมเป็นโลหะนะครับ ส่วนตูดตรงนี้เป็นพลาสติกนะครับ ตูดสีดำๆนี้ครับ ไว้ปล่อย คลื่นรับคลื่นเสาอากาศนะครับ ตรงนี้นะครับ แต่เสาอากาศจริงๆจะอยู่ตรงนี้นะครับ ตรงท้ายมันนี่ครับ โอเคนะครับ จะใส่ไว้เหมือนเดิมนะครับ สิ่งที่ให้มากับตัวเครื่องนะครับของแถมนะครับก็จะมี ชุดย้ายเสานะครับชุดย้ายเสาอากาศให้มาสองเส้นนะครับ ตรงนี้นะครับ สามารถย้ายเสามาด้านหน้าได้นะครับ มีเสาอากาศสองเสานะครับ รุ่นนี้นะครับ ข้อที่แตกต่างข้อที่หนึ่งแล้วนะครับ อ่า ปลั๊กไฟก็เป็นปลั๊ก power เอ ซี เหมือนเดิมนะครับ ตัวนี้แบบนี้นะครับ ซึ่งผมไม่ได้เอาตัวเครื่องมาลองนะ ผมมีของผมอยู่แล้วนะครับ ต่อไปนะครับก็จะสายนะครับสายสัญญาณแถมมาให้จะเป็นสาย ที เอส Mono นะครับ ที เอส Mono นะครับ เส้นเดียวนะครับ สาย เอ็กซ์ แอล อาร์ ไม่มีนะครับ ต่อไปก็จะมีลูกยางกันกลิ้งนะครับ ลูกยางกันกลิ้งมีสองอันนะครับ เป็นสีแบบนี้นะครับ ต่อไปก็จะมีฐานนะครับ ฐานแถมมาให้สีก้อนนะครับ เอ เอ สีก้อนนะครับ หรือถ้าใครไม่ใช้ก็ ซื้อเพิ่มได้นะครับ ตรงนี้ ต่อไปก็จะเป็น user manual นะครับ ก็จะมีให้ประมาณนี้ ผมอ่านดูสเปคแล้วนะครับ เหมือนกันเลยทุกๆอย่างเหมือนกันหมดนะครับ กับรุ่น Pro เจ็ดเจ็ดเจ็ด นะครับ แล้วต่อมานะครับรุ่นนี้นะครับจะเป็นรุ่นที่มี rack นะครับ มี rack แล้วก็ไม่มี rack นะครับ ซึ่งที่ผมนำมานะครับจะเป็นรุ่นที่มี rack นะครับ เพราะว่าหนึ่งนะครับผมก็คำนึงถึงความปลอดภัยในการ ขนส่งสินค้านะครับ เพราะว่าหนึ่งมันจะช่วย save ผมในระดับหนึ่งนะครับ ราคาอาจจะเพิ่มขึ้นมานิดหน่อยนะครับ แต่ว่ามันก็จะ save อุปกรณ์ที่เราจัดส่งไปให้ลูกค้านะครับ ในส่วนเคส rack จะอยู่ด้านบนนะครับ ด้านนี้นะครับ กล่องอยู่ด้านนู้นนะครับ หน้าตาเป็นแบบนั้นนะครับ หน้าตาจะคล้ายๆกันมากเลยครับ ห่างกันแค่ตัวด้ามนะครับ ส่วนตัวตะกร้อไม้นะครับ น่าจะลักษณะน่าจะคล้ายๆกันนะครับ น่าจะคล้ายๆกันนะครับ โอเค สิ่งที่ให้มาก็มีประมาณนี้นะครับ มาประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวผมอ่านสเปคให้ฟังเลยดีกว่านะครับ มันเท่ากันไหมนะครับ อ่า Channel A นะครับ Channel A นะครับ รับคลื่น หกร้อยเก้าสิบสี่ ถึง เจ็ดร้อยสาม เมกะเฮิรตซ์นะครับ Channel B รับคลื่นที่ เจ็ดร้อยสี่สิบแปด ถึง เจ็ดร้อยห้าสิบแปด เมกะเฮิรตซ์นะครับ ความดังสูงสุดที่ทำได้นะครับ หนึ่งร้อย ดี บี เท่ากันครับกับรุ่นก่อนนะครับ Frequency Response นะครับอยู่ที่ สี่สิบ เฮิรตซ์ถึง หนึ่งหมื่นหกพัน เฮิรตซ์นะครับ ก็เท่ากันกับรุ่นก่อนนะครับ ใช้ไฟ สองร้อยยี่สิบ โวลต์ ห้าสิบ เฮิรตซ์เท่ากันนะครับ กำลังส่งนะครับอยู่ที่ แปดจุดห้า มิลลิวัตต์เท่ากันนะครับ ระยะการใช้งานแบตเตอรี่นะครับ สิบ ชั่วโมงเท่ากันครับกับรุ่นก่อน ไม่มีอะไรที่ แตกต่างนะ สเปคเหมือนกันเลยนะครับ รับเสียงย่านเดียวกัน ความถี่เดียวกันนะครับ แล้วก็กำลังส่งเท่ากันนะครับ แต่ นะครับข้อที่แตกต่างก็คือเสาอากาศนะครับ ตัวนี้จะส่งแค่สองรับส่งแค่สองเสานะครับ ส่วนตัว Pro เจ็ดเจ็ดเจ็ด นะครับ รุ่น Pro เจ็ดเจ็ดเจ็ด นะครับ จะรับส่งเป็น สี่เสานะครับ จะให้สัญญาณที่เข้มกว่าแล้วก็เร็วกว่าแรงกว่านะครับ ในส่วนของ ตัวเครื่องนะครับ มาดูทางด้านหน้านะครับ volume จะย้ายมาอยู่ทางด้านหน้านะครับ ตัวรุ่น Pro เจ็ดเจ็ด จะอยู่ด้านหลังนะครับ รุ่นนี้จะอยู่ด้านหน้านะครับ ด้านหน้านะครับ ในส่วนของการปรับ เปลี่ยนคลื่นนะครับ จะมี สวิตช์ไว้ให้เซตนะครับ ทางละ channel ละ สาม ปุ่มนะครับ แยกกันเลยนะครับ Channel A กับ Channel B นะครับ อยู่คนละฝั่งกันเลยนะครับ หน้าจอแยกเป็น สอง หน้าจอนะครับ Channel A Channel B นะครับ ส่วนอินฟราเรดนะครับเขาจะย้ายมาไว้ตำแหน่งที่ตรงกลางนะครับ ตำแหน่งตรงกลางตรงนี้นะครับ แล้วก็สวิตช์เปิดปิดเป็นแบบนี้นะครับ เป็นแบบธรรมดานะครับ สี่เหลี่ยมนะครับ สวิตช์ผลักเปิดผลักปิดนะครับ volume เป็นลูกบิดกลมๆนะครับ ตรงนี้ volume โอเค ดีไซน์ก็ถือว่า สวยครับสวย หน้าจอตรงนี้จะทำมีให้สีเขียว สีขาว สีน้ำเงิน แล้วก็สีแดงนะครับ เป็น สาม สีนะครับ ก็ ตัวเลขก็ชัดเจนนะครับ มี Channel บอกนะครับตำแหน่ง Channel บอกนะครับ สามารถปรับเปลี่ยนคลื่นได้นะครับ จูนคลื่นได้นะครับ ในส่วนอินฟราเรดของด้ามไมค์นะครับ ผมกล่าวไปแล้วนะครับ ข้างต้นนะครับ จะอยู่ตรงใต้หน้าจอมิเตอร์นะครับ จะอยู่ระหว่างปุ่มเปิดปิดนะครับ กับหน้าจอนะครับ มันจะอยู่ตรงระหว่างกึ่งกลางนี้นะครับ อินฟราเรดของด้ามไมค์นะครับ โอเคนะครับ เป็นที่รู้กันนะครับ ประมาณนี้ ในส่วนของทางด้านหลังเครื่องนะครับ ก็จะมีช่อง เสียบสัญญาณนะครับที่เป็น เอ็กซ์ แอล อาร์ สอง ช่องนะครับ ช่องที่เป็น ที เอส Mono หนึ่ง ช่องนะครับปลั๊ก power ปลั๊กหนึ่งช่องนะครับ แล้วก็เสาอากาศมี สอง ช่องนะครับ แค่นี้ครับ มีประมาณนี้นะครับคร่าวๆประมาณนี้ผมก็ พยายามจะไม่ปรับเปลี่ยนมุมกล้องให้มันเยอะนะครับ เพราะว่าการตัดต่อมันจะทำให้ผมล่าช้านะครับดูดูดูประมาณนี้ก็แล้วกันนะครับ ดูเฉพาะด้านหน้าก็พอนะ ด้านหลังก็ไม่แตกต่างอะไรมากกับเครื่องทั่วๆไปนะครับ ชุดย้ายเสาก็ย้ายได้มาด้านหน้าได้นะครับ โอเค มีชุดย้ายเสา มีฐาน มีอุปกรณ์แถมประมาณนี้ น้ำเสียงนะครับ ผมจะ sync เข้าให้กับวิดีโอนะครับ ผมจะ sync เข้าให้กับวิดีโอนะครับ ผม วิธีการอัดของผมนะ ผมก็จะ พูดใส่ไมค์ตัวนี้นะครับ ส่งเข้าไปที่ Channel หนึ่งของ มิกเซอร์ เอ็กซ์ อาร์ สิบแปด นะครับ แล้วก็ จาก เอ็กซ์ อาร์ สิบแปด ก็ผมก็ output ไป Audio Interface Audio Interface ผมก็วนมาเข้าคอมพิวเตอร์ ใช้โปรแกรม โอ บี เอส อัดนะครับ แล้วก็ผมจะมา sync วิดีโอเข้าอีกภายหลังนะครับ ภายหลังนะครับ แล้วก็จะให้ท่านผู้ชมได้ดูเลยว่าน้ำเสียง เฮ้ย เสียงไมค์เจ้าเครื่องนี้รุ่นนี้นะครับ น้ำเสียงบุคลิกจะเป็นไงนะครับ มีความหนา มีความบาง มีความใส มีเบสเยอะไหม มีเบสบวมไหม ยังไงนะครับ อันนี้คือผมไม่ได้ใส่ อี คิว ไม่ได้ใส่ Noise Gate ไม่ได้ใส่คอมเพรสเซอร์ คือไม่ได้ใส่อะไรทั้งนั้นนะครับ คือปล่อยยิงตรงเลยนะครับ ผมขยายสัญญาณ gain ผมขยายสัญญาณขึ้นที่ บวก สิบ ดี บี นะครับ ในมิกเซอร์ดิจิตอลนะครับ ในส่วนตรงนี้ผมหมุน volume สุดเลยนะครับ Channel A นะครับ ผมหมุน volume สุด อ่า ดี บี ที่ผมใช้นะครับ ผมใช้อยู่บวก สิบ นะครับ ก็ประมาณนี้ noise gate นะครับ ก็ฟังดูเลยนะครับ นี่ผมไม่ได้ใส่ noise gate นะครับ อันนี้เขาจะเรียกว่า handling noise เนาะ ถ้าเป็นศัพท์ภาษาอังกฤษนะครับ ก็เสียง เวลาจับเปลี่ยนไมค์จับเปลี่ยนมือจับเปลี่ยนไมค์อะไรประมาณนี้นะครับ ก็จะดังอยู่ประมาณนี้นะครับอ่าถ้าเป็น mix ดิจิตอลนะครับมันเสียงพวกนี้มันสามารถจัดการได้อยู่แล้วครับ กด noise gate ทีเดียวปึ้งเสียงพวกนี้จะหายไปเลยนะครับ เวลาจะเปลี่ยนไมค์จะไม่มีเสียงพวกนี้นะครับ ตัวนี้ก็คือข้อได้เปรียบของมิกเซอร์อ่าดิจิตอลนะครับที่เป็นดิจิตอลระบบใหม่นะครับ มีสามารถทำ อี คิว ทำคอมเพรสเซอร์อะไรได้อ๋อสบายสะดวกนะครับ อันนั้นคือนอกเรื่องไปแล้วครับอ่ะเอาเป็นว่าฝากไว้ด้วยครับเจ้าเครื่องนี้นะครับ อ่า Pro Eurotech Pro แปดแปดแปด นะครับ ในส่วนของราคาแล้วก็ในรายละเอียดค่าจัดส่งนะครับ ผมจะใส่ไว้ให้ทางด้านล่างคำอธิบายใต้คลิปวิดีโอนะครับ น่าจะทางด้านนี้เนาะด้านนี้อ่า ด้านนี้หรือด้านนี้ไม่รู้นะครับ เดี๋ยวลองไปกดเลื่อนดูนะครับ มันจะอยู่ทางด้านล่างคลิปวิดีโอแหละ ลองดูคำอธิบายว่าผมก็จะใส่ให้ว่าราคาเครื่องเท่าไหร่ค่าจัดส่งอยู่ที่เท่าไหร่นะครับ สเปคนะผมก็จะเขียนอธิบายให้เพิ่มด้วยนะครับว่าอ่าเป็นประมาณไหนผมจะใส่ไว้ให้ทางด้านล่างนะครับ แล้วก็เบอร์โทรการติดต่อเบอร์โทรการติดต่อของผมนะครับ แล้วก็ที่อยู่นะครับ แล้วก็ Google Map ผมจะใส่ไว้ให้นะครับ เดี๋ยวเร็วๆนี้นะครับ ผมก็จะมีเว็บไซต์นะครับให้ท่านผู้ชมได้เข้าไปเยี่ยมชมนะครับ ตอนนี้ผมก็อยู่ในระหว่างการเริ่มทำนะครับ เริ่มทำเริ่ม ออกแบบอยู่นะครับกำลังดีไซน์อยู่นะครับ เดี๋ยวถ้าเสร็จยังไงเดี๋ยวผมจะแปะไว้ให้ทางด้านล่างช่องช่อง YouTube นะครับ เดี๋ยวผมจะแปะไว้ให้ทางด้านล่างนะเดี๋ยวก็จะมาแจ้งประกาศเพื่อให้เพื่อนๆได้เข้าไปรับชมอีกทีหนึ่งนะครับ ถ้ามันเสร็จเรียบร้อยนะครับ สมบูรณ์นะครับอ่ะฝากไว้เพียงเท่านี้นะครับ ฝากไว้พิจารณาครับผมหวังว่ามิกเซอร์ตัวนี้อ่า ผมก็หวังว่าเจ้าไมโครโฟนรุ่นนี้นะครับ ก็จะเป็นอีกหนึ่งทางเลือกแก่ท่านผู้ชมนะครับ ยังไงชอบไม่ชอบก็ลองใส่หูฟังแล้วก็ฟังน้ำเสียงที่ผมพูดถ่ายทอดออกไปผ่านเจ้าไมโครโฟน Pro Eurotech Pro แปดแปดแปด นี้ดู แล้วก็ลองพิจารณาดูนะครับ ราคาก็ไม่ได้แพงมากนะครับ เป็นที่น่าจับจองแล้วก็ซื้อไว้ติดไว้ในสำหรับครอบครัวนะครับ จะเหมาะ กับผู้ที่เริ่มต้นนะครับ อยากหา ไมโครโฟนที่เอาไว้ใช้ร้องเพลง ร้องคาราโอเกะ ร้องเพลง ร้องคาราโอเกะภายในครอบครัวนะครับ ตรงนี้ก็จะ ช่วยเสริมสร้างความบันเทิงแก่ครอบครัวของเรานะครับ โอเค ฝากไว้เพียงเท่านี้ครับ ไว้เจอกันในคลิปหน้าครับ คลิปนี้ขอตัวไปก่อนครับ สวัสดีครับ